สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ครัวเล็กๆชวนทำกินนะคะ วันนี้จะพาทำคุกกี้เนยสดนะคะ โดยที่ไม่ใช้เนยสดแต่ใช้เนยมาการีนแทนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี แป้งสาลีนะคะ อเนกประสงค์ตาดาวที่จะใช้ทำนะคะ แล้วก็มาการีนนะคะ ตาเพนนะคะ เป็นมาการีนเจนะคะ ใช้สำหรับทำขนมคุกกี้ ขนมปังทุกชนิดใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายมิตรผลนะคะ กลิ่นวานิลา แล้วก็ผงฟูนะคะ ที่จะใช้ทำ อุปกรณ์นะคะในการทำก็จะมีขาดไม่ได้ค่ะ กระมัง ที่ร่อนแป้งนะคะ ที่ตีพาย หรือเครื่องปั่นไฟฟ้านะคะ แล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ แต่วันนี้ ครัวเล็กๆนะคะ ป้าเล็กจะใช้ตะกร้อหรือไม้พายทำ จะไม่ใช้เครื่องไฟฟ้าปั่นนะคะ ใครถนัดใช้เครื่องไฟฟ้าก็ใช้ได้นะคะ เรามาดูส่วนผสมนะคะที่จัดไว้นะคะ คุกกี้ป้าเล็กจะทำคุกกี้เม็ดมะม่วง ถั่วลิสง แล้วก็เม็ด เมล็ดฟักทองอบแห้งนะคะ คือตามที่เราอยากจะใส่เลยค่ะ มาการีนนะคะ เราใช้อยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทรายอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ กลิ่นวานิลา สองช้อนชานะคะ แล้วก็ไข่ไก่ หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ผงฟู ช้อนชาครึ่งนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาดาวนะคะ ที่ป้าเล็กใช้จะใช้ที่ สามร้อยสิบ กรัมนะคะ ทุกอย่างเราตวงไว้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ มีอีกอย่างนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะใช้หม้ออบรมควันนะคะ ในการอบคุกกี้ค่ะ ลองครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตามมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เรามาผสมแป้งกันดีกว่านะคะ ส่วนผสม ใส่เนยไปก่อนนะคะ ใส่เนย ใส่เนยแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ในการผสม เนยแล้วก็น้ำตาลอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เล็กก็ทำครั้งแรกนะคะ มาทำกันดูนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ คุกกี้ของป้าเล็กครัวเล็กๆชวนทำกินค่ะ เราก็ ผสม มาการีนกับน้ำตาลทรายนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ส่วนผสมของแป้ง ผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ ร่อนรวมกันเลยนะคะ ตีไข่ ใส่ไข่ เนยก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ฟูขึ้นนะคะ จากตีมาการีนน้ำตาลทรายแล้วก็ไข่ วานิลารวมกันแล้วนะคะ เราก็มาร่อนแป้งนะคะ แป้งเกลือผงฟูนะคะ ใส่พร้อมกันทีเดียวนะทีเดียวนะคะ ร่อน ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ่ายทุลักทุเลหน่อยนะคะ ขากล้องพัง ไม่ต้องจับถ่ายด้วย ทำไปด้วย อ่าร่อนแป้งก็จะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ แป้งที่ร่อนก็จะละเอียดขึ้นนะคะ ติดก็นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไม้ไม้พายคน เขาออกนะคะ แป้งของป้าเล็กก็ผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปป้าเล็กจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ใส่เม็ดมะม่วงและไม่ใส่นะคะ ทำกินเองค่ะ ง่ายๆที่บ้านครัวเล็กๆชวนทำกิน ลองดูนะคะ ครั้งแรกกับการใช้หม้อลมควันในการอบนะคะ ป้าเล็กจะใช้ชิ้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อลูก อันนี้จะทำคุกกี้เนยก่อนนะคะ โดยใช้ส้อมกดเอานะคะ นี่นะคะ แล้วก็จับกันนะคะ ใส่นะคะ นี่เนื้อแป้งนะคะ เนื้อแป้งคุกกี้ ลายคุกกี้เนยสดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะป้าเล็กไม่มีหัวบีบนะคะป้าเล็กฝึกทำครั้งแรก ชวนทำกินกันดูนะคะ ถ้าใครอยากทำขายก็ลองดูนะคะ แต่ดูของป้าเล็กก่อนนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า มาอบกันเลยค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมที่จะอบหม้ออบลมควันนะคะ ลมร้อนนะคะ ลองดูนะคะ ใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แป้งส่วนที่เหลือที่ป้าเล็กแบ่งไว้นะคะป้าเล็กก็จะทำสูตรเม็ดมะม่วงถั่วลิสงแล้วก็เมล็ดฟักทองนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทำกินเองค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ รอชุดที่อบคุกกี้เนยสดในหม้ออบลมควันนะ เดี๋ยวเราอบคุกกี้เนยสดในหม้ออบลมควันเสร็จนะคะ แล้วเราค่อยอบคุกกี้เม็ดมะม่วงต่อนะคะ เสร็จแล้วผสมเสร็จแล้วก็พักไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วเราค่อยปั้นเป็นลูกๆอบ สิบนาทีผ่านไปนะคะ เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ แต่เหลืองไม่เท่ากัน รู้สึกป้าเล็กจะเจอปัญหานะคะ เหมือนจะไหม้ก่อนสุกแน่เลยดูแล้วอะเดี๋ยวป้าเล็กขอปรับอุณหภูมิไฟลดลงนะคะ เหลือสักร้อยห้าสิบองศาลองดูนะคะ แอบเปิดดูสักหน่อยนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ สิบห้านาทีผ่านไปนะคะ กลับด้านหน่อยนะคะ ด้านจะได้เหลืองนะคะ นั้นยังไม่เหลือง โอเคนะคะ หน้าตาก็น่าทานอยู่นะคะ คุกกี้เนยสดของป้าเล็ก ป้าเล็กลองปรับไฟอีกแล้วนะคะ เป็นร้อยเจ็ดสิบห้าองศา เจ็ดสิบองศา เพราะว่าปรับช่วงแรกร้อยห้าสิบเหมือนมันจะเหลืองช้าไปนิดนึง ครั้งแรกอะค่ะ ต้องปรับถูกๆผิดๆนิดนึงนะคะ แล้วเราคอยดูขนมไปด้วยนะคะ กว่าจะไหม้ค่ะ คุกกี้เนยสดก็อบเสร็จแล้วนะคะ แต่เจออุบัติเหตุนิดนึงนะคะ แตก เพราะว่าป้าเล็กอาจจะกดไม่แน่นนะคะ บีบแป้งไม่แน่นก็เลยแตก ครั้งแรกสู้ๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาอบคุกกี้ เม็ดมะม่วง ถั่วลิสงกันต่อนะคะ สามอย่างนะคะ เม็ดมะม่วง ถั่วลิสง เมล็ดฟักทองนะคะ สักก้อนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาวางใส่ถาดนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนส้อมหรือช้อนโต๊ะกดก็ได้ค่ะ ให้มันแบนๆลง ลูกอาจจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ มือใหม่หัดทำ ลองอบหม้อรมควันดูนะคะ ขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่มีขากล้องค่ะวันนี้ อบกันต่อเลยนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นี้จะเร่งไฟหน่อยนะคะ ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงร้อยแปดสิบ หม้ออบของป้าเล็กนะคะ อบได้ทีละเก้าตัวนะคะ ไป หรือจะอบแปดชิ้นก็ได้นะคะ จะได้ไม่เบียดกัน เล็กอบเก้าชิ้นเลยค่ะ ครั้งแรกเนยสดก็เก้าชิ้นนะคะ แอบกินไปแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ แปดชิ้น เพราะว่ากินไปแล้วสองชิ้นเนยสดอะค่ะ เมื่อกี้ไฟร้อยห้าสิบองศา สิบห้านาทีไม่เหลืองนะคะ ยังไม่กรอบ ก็เลยปรับไฟใหม่เป็นร้อยแปดสิบองศา อบอีกสิบนาทีนะคะ ลองดูนะคะ อ่า ว้าว เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับด้านขนมสักหน่อยค่ะ จะได้เหลืองเท่ากัน โอ้ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย กลับด้านแล้วนะคะ อบต่ออีก สิบห้านาทีนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเราค่อยเร่งไฟอีกทีนะคะ ดูขนมก่อนนะคะ คุกกี้เนยสดของเรานะคะ ก็จะอบเหลืองประมาณนี้นะคะ กำลังสวยนะคะ กรอบดีมากเลยค่ะ ลองทำกินดูนะคะ ลองทำกันดูค่ะ แปดชิ้นของป้าเล็ก เวลาผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ กำลังเหลืองสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หยิบออกจากหม้ออบนะคะ พักทิ้งไว้ให้คลายร้อนนะคะ โอ้เกือบไหม้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนแรกเราใช้ข้างหน้ามันเหลืองไปนิดนึง มันต้องให้ขาวอันนี้ค่อยกลับด้าน พอกลับแล้วนะคะ ไหม้เลยนะคะ ทำแล้วลองกินเองดูนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ มันดีค่ะ กินเคี้ยวเพลินเลยค่ะ แต่ยังอบไม่สวยนะคะ รอบแรกใช้ไฟ อ่า แรงไปนิดนึง แล้วก็เวลานานไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอบนี้จะลองอบใช้ไฟ สิบ นาทีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งเท่ากันค่ะ ทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับด้านนะคะ คุกกี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลืองสวยมากเลยค่ะ จับขึ้นมาพักไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มันเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ ร้อนอยู่นะคะ นะคะ คุกกี้ของป้าเล็กนะคะ ครัวเล็กๆชวนทำกินนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ อบครั้งแรกนะคะ ได้คุกกี้เนยสดแปดชิ้น ครั้งที่สองคุกกี้เม็ดมะม่วง แล้วก็ เรียกนะ เม็ดมะม่วง ถั่วลิสง แล้วก็เม็ดฟักทอง ได้เก้าชิ้นสองรอบ อีกรอบสุดท้ายนะคะ ได้อีกหกชิ้นนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ อ่า ตีซะเก้าสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง ประมาณสามสิบสองชิ้นนะคะ คุกกี้สูตรนี้นะคะป้าเล็กทำได้สามสิบสองชิ้นนะคะ ลองมาทำกินดูนะคะว่าจะทำได้กี่ชิ้นนะคะ ลองดูนะคะ คุกกี้ป้าเล็กนะคะ ครัวเล็กๆชวนทำกินก็สำเร็จนะคะ เดี๋ยวจะใส่กระทงสวยๆ กระทงละสองชิ้น เก็บไปทานเองใส่กล่องนะคะ ปิดไว้กรอบนานค่ะ สูตรนี้ค่ะ ลองทำกินดูนะคะ ครัวเล็กๆชวนทำกินค่ะ รอบหน้าถ้าทำอะไรกินอีกเดี๋ยวจะทำจะชวนทำกินนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ คุกกี้ป้าเล็กก็สำเร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ อาจจะเหลืองไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะ ครั้งแรกค่ะ แต่ก็กรอบมันอร่อยมากเลยค่ะ หอมหวานนะคะ ไม่หวานมากนะคะ กำลังดีค่ะสูตรนี้ เดี๋ยวถ้าเย็นแล้วจะเก็บใส่กระทงใส่กล่องไว้ให้เด็กทานนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายลง YouTube ให้ดูอีกนะคะ ถ้าทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ ใส่กระทงแล้วก็ดูหน้าตาน่ารักนะคะ น่าทานมากขึ้นค่ะ อันนี้คือสูตรทำทานกินเองนะคะ แต่ถ้าจะขายก็ไม่รู้จะขายชิ้นเท่าไหร่ขายยังไงเหมือนกันค่ะ เพราะลองทำกินครั้งแรกนะคะ เด็กๆ เด็กๆบอกว่าแม่ทำคุกกี้กินหน่อย เห็นแม่มีแป้งอยู่แม่บอกจะทำหลายรอบแล้ว ก็เลยลองทำค่ะ